ธงธง มกจ๊กประกาศแจ้งข่าวร้ายกลางดึกหลังสูญเสียแม่บังเกิดเกล้าเป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับธงธง มกจ๊กเป็นนักแสดงตลกชายชื่อดังโดยเป็นตลกในคณะของจตุรงค์ มกจ๊กได้เข้าสู่วงการบันเทิงโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะเพื่อนของธงธงได้ส่งชื่อเข้าประกวดในรายการขบวนการจี้เส้นของ JSL และได้รับคำชวนให้เข้าคณะตลกของจตุรงค์ มกจ๊กและได้ตระเวนเล่นตลกตามสถานที่ต่างๆและเป็นที่ทราบกันดีว่าในพ.ศ. 2545 รายการกำจัดจุดอ่อนซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างมากทางรายการก่อนบ่ายคลายเครียดได้ให้ธงธง มกจ๊กเลียนแบบเป็นพิธีกรรายการกำจัดจุดอ่อนจนทำให้ธงธง มกจ๊กมีชื่อเสียงขึ้นมานับตั้งแต่บัดนั้นก่อนอื่นล่าสุดต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อธงธง มกจ๊กประกาศแจ้งข่าวร้ายกลางดึกที่ผ่านมาหลังสูญเสียแม่บังเกิดเกล้าโดยธงธงได้โพสต์ระบุข้อความว่าแม่จากไปแล้วใครกันเล่าจะรักเราใครจะคอยอุ้มชูดูแลห่วงใยไม่ห่างใครจะคอยเข้าใจคอยปลอบใจข้างๆคอยมีรอยยิ้มดีมีอย่างแม่นี้ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความเสียใจอย่างมากมายขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ